ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter Instagram TikTok และโลกโซเชียลที่เกี่ยวข้อง ต้องขยันหมั่นเพียรกันไปล่ะครับท่านที่เคารพเพราะว่าโลกวันนี้มันต้องแข่งขันกัน และประชาชนทั่วโลกสามารถทำสื่อเองได้โดยไม่ต้องลงทุนอะไรหรอก ผมนี่พยายามที่จะทำ สื่อ เพื่อที่จะตะบันหน้ากายพวกสื่อผูกขาดในอดีตที่มันเรียกว่าฐานันดรที่สี่ พอเป็นฐานันดรที่สี่มันสามารถปิดข่าวสำคัญได้นะ และพวกนี้มันจะรับใต้โต๊ะทุจริต ตอนหลังๆพอมีสื่อเทคโนโลยีออกมามันก็วุ่นวายสับสนกันไปหมด คุณภาพของสื่อในอดีตนี่มันไม่มีอะไรมากมายหรอกครับท่านที่เคารพ พอมีอำนาจ ทางเขียนทางโฆษณาทางการพิมพ์ เมื่อถูกเผด็จการควบคุมมันก็เริ่มจะมีสองพวก <laughs> พวกแรกก็คือพวกที่ซื่อสัตย์สุจริต ถูกฆ่าตายถูกทุบแท่นพิมพ์ถูกจำคุกกักขัง มันก็จะมีอีกพวกหนึ่งก็เรียกว่าพวก ลิ้นยาวลิ้นสาก คลานเลียเผด็จการอย่างหนังสือพิมพ์สยามนิกรในอดีตเนี่ยมันไปทำข่าวหลังบ้านครูครองจันดาวงศ์ เสร็จแล้วมันก็รับเจ้าไปจากจอมพลสฤษดิ์ที่มีลิ่วล้อแกจัดการให้ด้วยสินบนมหาศาลพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งพบ สนามยิงปืนหลังบ้านครูครอง จอมพลสฤษดิ์ก็ทำ action <laughs> โมโหโกรธาไอ้ครูครองนี่ทำไมมันถึงเป็นคอมมิวนิสต์ไปได้ไอ้พุทธมึงไปจับมันมาเลย <laughs> ครูครองแกก็เป็น คนที่มีอุดมคติแล้วก็มี สัจธรรมในชีวิตกลัวอะไรมาไหนจอมพลสฤษดิ์ จอมพลสฤษดิ์มึงรู้จักเปล่ากูใคร <laughs> ครูครองบอกรู้มึงจอมเผด็จการ <laughs> เถียงกันในห้อง <laughs> แกก็ตบโต๊ะโมโหพามันไปประหารเลยอำนาจเผด็จการนี่มันร้ายนะครับ เอามาถึง9 โมงกลับไปสกลนคร 11 โมง 12ยิงเลยเปรี้ยงๆประหารชีวิตให้ประชาชนเห็นแล้วก็ สั่งข้าราชการไปปล่อยข่าวว่าถ้าใครมาสนับสนุนยกศพครูครองก็ถือว่าเป็นคอมมิวนิสต์ด้วยกันเห็นไหมภัยร้ายของเผด็จการ วันนี้ประเทศไทยปี 2564 ภัยร้ายของเผด็จการนี่มันมาเงียบๆพลเอกประยุทธ์แกสั่งอะไรดี เปลี่ยนการควบคุมกระทรวงเกษตร ยกยอพี่ชายแกคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ที่รักกันมาแบบจะกลืนกินทำนองนั้นเนี่ยโมทั้งนั้นแหละครับจอมพลสฤษดิ์แกก็บอกว่าแกรักจอมพลปอย่างการกลืนกิน ถ้าทรยศปฏิวัติก็ขอให้เป็นสัตว์เดรัจฉาน สุดท้ายแกก็เป็นหมาทหาร ยศจอมพล ปฏิวัติเจ้านายตนเนี่ย มันไม่มีหรอกในวงการอำนาจผมนักรัฐศาสตร์นี่ฟันธงเลย โอกาสนี้เมื่อไหร่มันก็ฆ่ากันทั้งนั้นแหละมันเป็นสมัย จูเลียสซีซ่าแห่งโรมแล้ว พอถึงเวลาที่มันจะต้องการทำลาย มันก็ยุยงปลุกปั่นก็เอาคนที่ใกล้ชิด มาแทงจูเลียสซีซ่าตาย หยวนซื่อไข่ว่าแน่ เอาก็จริงสุดท้ายเห็นท่าจะได้รับการโปรโมชั่นเป็นประธานาธิบดีแทนปูยีกษัตริย์เยาวชนเล่นจิ้งหรีด มันก็ทรยศได้จับมือกับดร.สุญญ์เซนจีนคณะชาติจอมพลเจียงไคเชก ล้มล้างการปกครองของฮ่องเต้เปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐตั้งแต่ 10 ตุลาคม 2454 1911 นี่มันเป็นวิชาที่ไม่มีใครเถียงได้ เพราะฉะนั้นผมถือว่าวิชาการนี่เราต้องมีหลักฐานยืนยันนะ สื่อมวลชนที่ซื่อสัตย์สุจริตและจบการศึกษาแบบผมวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมันก็ยกขึ้นมาเลยครับมาตรา 15 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ที่ไม่ได้ผ่านประชามติ หลายคนบอกมันไม่ผ่านแล้วมันมาใช้อยู่ได้ไงปลัดผมก็บอกมึงรู้อย่างทะเบียนสมรสซ้อน10 ใบก็ได้ถ้าไม่มีการบอกล้างโดยใบหนึ่งใบใดโดยเฉพาะใบที่หนึ่งเนี่ยมันก็ใช้อยู่ตลอดไป เขาเรียกว่า ไม่มีการบอกล้างก็ยังใช้ได้อยู่เข้าใจหรือเปล่า รัฐธรรมนูญ ใครไม่รู้ตารีบอกว่าเป็นประชามติ ประชามตินี่มันต้องเรื่องเดียวเท่านั้นแหละคือจะเอาเจ้าหรือไม่เอาเจ้าจะแยกประเทศหรือไม่แยกประเทศจะเปลี่ยนธงชาติหรือไม่เปลี่ยนธงชาติ ทั่วโลกเขาเรียก plebiscite การลงคะแนนประชามติหลัก plebiscite ก็ต้องใช้ referendum ไอ้นักวิชาการกำมารอมันเป็นแค่ครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยสื่อมวลชนกระจอกยกให้เป็นนักวิชาการมันจะบ้าเหรอผมนี่เป็นครูมาตั้งแต่มัธยมปลาย เป็นอาจารย์เป็นหัวหน้าภาควิชาสถาบันการศึกษาเอกชน ของรัฐก็ไปบรรยายเป็นมาตั้งนานแล้วจนถึงวันนี้ มันเพิ่งบล็อกไม่ให้ไปบรรยายแล้ว <laughs> มันกลัวว่าผมไปด่าประยุทธ์แล้วมันจะถูกปิดสถาบันการศึกษาอุบาทไหมล่ะเห็นแก่ตัวเนี่ยสถาบันการศึกษาไม่ว่าจะเป็นของเอกชนหรือของรัฐ เอาเจ้าหรือไม่เอาเจ้าก็ทำกันที่ประเทศเวียดนามใต้ จักรพรรดิเบาไดแข่งกับโงลิหลิม ในที่สุดประชามติ ก็ให้โฮลิหลิมเป็นประธานาธิบดีล้มล้างจักรพรรดิเบาไดตัวอย่างนะฮะนั่นโบราณ ในยุโรปตะวันออกหลายประเทศเขาก็มีประชามติเรื่อยๆแหละถ้าประชามติ ครั้งแรกไม่ถึง 50% ของจำนวนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนน ก็ลงใหม่ครับประชามติเนี่ย แต่ในอเมริกานี่เขาก็มีการเลือกกฎหมายก็เรียกว่า election ไอ้พวกไม่รู้มันโง่ครับท่านที่เขาแล้วมันอวดเก่งมันหลอกเด็กนักศึกษาก็ไม่ถามอะไรหรอกสมัยนี้ไอ้ครูบาอาจารย์ที่อ้างว่าเป็นนักวิชาการแบบดร.อานนท์นี่ได้อย่างเงี้ย หรือรองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ปลอมที่มากันเยอะแยะไปหมดจนกระทั่งดร.อเนกดร.ธรรมทัตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาก็ต้องถอดถอนที่มันอายใครขี้หน้าก็เหมือนไอ้พวกหมอเถื่อนทำรีแพร์แต่งนมอ่ะ เอาใบคนอื่นมาพอๆกับไอ้พวกวิศวกรนะวิศวกรจำแรงส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กช่างอ่ะ มันก็ซื้อขายจากไอ้วิศวกรที่มีใบกวกศแล้วมันก็มาเซ็นรับรองตึกมันก็พังพินาศเลย สิ่งเหล่านี้คือการทุจริตกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการทุจริตมันงอกงามและเจริญเติบโต ก็เพราะว่าคนที่มีความรู้ความ สามารถมันถอยไปไอ้คนความรู้กำมะลอนี่มันออกมา ผู้ว่าการยางนี่ไม่ได้จบปริญญาโทนิด้าเลย เรื่องร้องเรียนเลยผมตรวจแล้วอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย ร่วมมือกับรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่ง จ่ายเงินจ่ายทองกันนะ ในที่สุดสังคมนี้มันก็ไม่ได้สนใจหรอกจบด็อกเตอร์ อ้างว่าจบนิด้าปริญญาโทในทะเบียนไม่มีอะครับ ความเละเทะมันจึงเกิดขึ้นในประเทศนี้ รัฐธรรมนูญมาตรา 15 การแต่งตั้งและการใช้การให้ข้าราชการในพระองค์พ้นจากตำแหน่งให้เป็น ไปตามพระราชอัธยาศัย การจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยตามที่บัญญัติไว้ในพระราชกฤษฎีกา อันนี้มันก็คือหลักการล่ะ พระราชอัธยาศัยในการที่จะถอดถอนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ พระราชอัธยาศัยในการที่จะเข้าข้างสงครามฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ทรงพิจารณาแต่ต้องมีผู้ทูลเสนอและผู้รับสนองพระบรมราชโองการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 2ประเทศไทยปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาตรา 6 องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้องค์พระมหากษัตริย์เท่านั้น แล้วก็อ่านต่อไปโน่นมาตรา 182บ้านเรามันไม่มีนักวิชาการก็มารอ ผมที่เป็นนักวิชาการคณะกรรมาธิการการปกครองตำรวจสภาผู้แทนราษฎรคณะกรรมาธิการการคมนาคมสภาผู้แทนราษฎรโดยมติ ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และมีการออกคำสั่งโดย เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร สังคมงงโอ้ยแกเป็นด็อกเตอร์หรือเปล่า มันบ้าด็อกเตอร์ไอ้ด็อกเตอร์กลับมาลองแถวซื้อกันมาเยอะแยะไปหมดทุกวันนี้ มาสมัครงานกับผมในสภา ผมตรวจดูขอต้นฉบับจริงมาจากอินเดียบ้างมาจากคาเมรูนบ้างมาจาก เขาเรียกว่ารัฐ ร่วมของอังกฤษ <laughs> ไอ้พวกนี้มันซื้อมาหลอกลวงคนไทย ในมหาวิทยาลัยระดับจุฬาก็เคยมีจับได้กัน เราก็ไปฟังไอ้พวกนั้นว่ามันมีสตังค์สีเทาแจกหนังสือพิมพ์สื่อมวลชนโทรทัศน์วิทยุพิธีกรปัญญาอ่อนนะเอามาออกกัน พอๆกับไอ้พวกหลอกลวงอะ พิธีกรหลายคนดังๆก็ได้500,000บ้าง300,000บ้างก็พามันไปออกในที่สุดมันกลายเป็นพวกโจรพวกสีเทา หลอกคนหน้าโง่ แม้แต่ประธานองคมนตรีพลเอกเปรมติณสูลานนท์มันยังเข้าไปถึงไงพลเอกประยุทธ์ก็ไปถ่ายรูปกับมันไง <laughs> สมนำหน้า มาตรา182บทกฎหมายพระราชหัตถเลขาและพระบรมราชโองการนั้นเกี่ยวกับราชการแผ่นดินต้องมีรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการเว้นแต่ที่บัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นในรัฐธรรมนูญ แต่บัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไม่มีคนรับสนองพระบรมราชโองการเพราะประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข The King can do no wrong ผู้ใดจะฟ้องร้องไม่ได้ แต่ต้องมีผู้ถูกฟ้องร้องแทนองค์พระมหากษัตริย์เช่นออกกฎหมายผิดๆอย่างเงี้ย นายกรัฐมนตรีประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกา ถ้าไปทำเรื่องผิดๆทูลเสนอเท็จเช่นทูลเสนอให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นว่าที่ร้อยตรี เพื่อที่จะไปหลอกนักเรียนรายร้อยอย่างนี้แหละต้องลงโทษคนที่ทูลเสนอนะแล้วก็ผู้รับสนองพระบรมราชโองการนะ เราก็แกล้งลืมไปอย่างนั้นแหละ การทูลเสนอและการรับสนองผู้ที่จะทูลเสนอต่อพระมหากษัตริย์ต้องรอบคอบรัดกุมละเอียด แล้วก็ไม่ใช่จะทูลอะไรก็ได้นะก็ต้องผ่าน คณะรัฐมนตรีผ่านสภาผู้แทนราษฎรผ่านที่ประชุมร่วมรัฐสภา ในหลายๆอย่าง คือมันไม่อ่านกันเท่านั้นแหละครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่ผมอ่าน พระมหากษัตริย์ มีตั้งหลายเรื่องนะครับ ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการพระราชทานอภัยโทษนี่มาตรา179อันนี้ก็เหมือนกันอาจารย์พระราชทานอภัยโทษใครก็เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหรือรัฐมนตรีอื่นๆก็ได้ ต้องเป็นผู้ทูลเสนอ มาตรา177พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการประกาศสงครามเมื่อได้รับความเห็นชอบของรัฐสภา พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการตราพระราชกฤษฎีกาโดยไม่ขัดต่อกฎหมาย คือ พระองค์มีพระราชอำนาจแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นพระบรมราชโองการมารพระบัณฑูรสุรสิงหนาถเมื่อทรงดำรัสเหนือเกล้าแล้วเป็นกฎหมายลงราชกิจจามันไม่ใช่นะนั่นมันเป็นการปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชก่อนมี รัฐธรรมนูญเมื่อก่อนไม่มีรัฐธรรมนูญนะครับประเทศไทยเนี่ย พระองค์เจ้าปฤษฎางเนี่ย ได้ทูลเสนอเรื่องนี้ต่อพระมหากษัตริย์รัชกาลที่5เป็นเวลานานกว่าจะได้ รับการพิจารณา และตอนหลังไอ้พวกเพื่อนๆทรยศท่านก็อยู่ในประเทศไม่ได้ท่านเป็นทูตนะเป็นคน ที่สองที่สามต่อจากเทียนวัน ก็อยากให้ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญ ผมก็ต่อสู้ในเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2546 เพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญ เพราะจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง ตั้งแต่ปี 2500 แล้วยอมเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็มาฉีกอีกรอบหนึ่ง คือในการปฏิวัติเบ็ดเสร็จ ปี 2501 อันนี้คนไทยเราไม่ได้ศึกษากัน พอไม่ได้ศึกษากันไม่มีหลักไม่มี หนังสือไม่มีเอกสารมาอ้างเองก็มั่วกันไปอะครับเหมือนกับที่มั่วเรื่องมาตรา 112 จงฟังนะมาตรา 112 ผู้ใด หมิ่นประมาท ดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ ราชินี รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปีแค่นั้นไม่มีประหารชีวิตประหารชีวิตอะไรเลยและเป็นความผิดต่อส่วนตัวนะ ไอ้นักกฎหมายทั้งหลายที่เราดังอยู่ในโลกโซเชียลมันก็ไม่กล้าพูดเรื่องนี้ ความผิดส่วนตัวเนี่ย เช่นคนหมิ่นประมาทผมเนี่ย หาว่าไปทำเราเมียเขา ผมก็ต้องไปฟ้อง และการไปฟ้องนี่ต้อง มอบหมายให้ทนาย ผมต้องเซ็นสดๆนะติดากรสแตมอย่างต่ำก็30 บาท เขาเรียกว่าความผิดส่วนตัว ผมก็ต้องไปแก้ต่างในศาลนะ ว่าผมไม่ได้ทำเราเมียมัน มันมาพูดออกสื่อได้ยังไงผมก็ต้องฟ้องเพื่อรักษาเกียรติยศและเกียรติศักดิ์ของนายหมวดเอกยศพระราชทานโดยพระมหากษัตริย์และมีผู้ทูลเสนอและมีผู้รับสนองคือนายกรัฐมนตรี ยศพันเอกพิเศษจริงๆว่าผมได้ในกองตรีนะเพราะผมเป็นป้องกันจังหวัดเทียบเท่าหัวหน้าส่วนราชการแต่ผมไม่ได้สนใจมันก็เลยให้แค่ นายหมวดเอก เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์องค์พระมหากษัตริย์เท่านั้นนะ พระราชินีองค์พระราชินีเท่านั้นนะ รัชทายาทตอนนี้ยังไม่มีนะ เข้าใจผิดกันเยอะ ตอนนี้เรายังไม่มีการ สถาปนารัชทายาทในประเทศนี้นะก็เหมือนหนังจีนนั่นแหละต้องมีตรา องค์การพระราชทานแล้วก็ ทรงแต่งตั้ง องค์รัชทายาทตอนนี้ยังไม่มี ราชโอรสราชธิดาไม่ใช่รัชทายาทนะ หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตอนนี้ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นวันนี้มาตรา112ใช้ได้เฉพาะ องค์พระมหากษัตริย์องค์พระราชินีเท่านั้น ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้าย เป็นความผิดต่อ ส่วนตัว ในด้านนักกฎหมายไทยความผิดต่อส่วนตัวนี่ยอมความได้นะ พระองค์จะเลิกทั้งหมดก็ได้ ก็เป็นสิทธิส่วนตัวของพระองค์ ก็เหมือนคนที่มันมาหมิ่นประมาทผมว่าไปเอาเมียมันเนี่ย ผม ไปด่าแม่มันต่อหน้า การไกล่เกลี่ยที่ศาลแล้วก็มันกราบตีนผมเหมือนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ให้อภัย ไอ้สสสอบตกพรรคพลังประชารัฐไอ้หมอบ้าหมอสัตว์ หมอผ่าตูดสุนัข แมว ก็จบกันนะ นี่ประเทศนี้ทุกวันนี้หลายฝ่ายแหละทำให้เข้าใจผิดกันเรื่องมาตรา112ให้ดูเป็นความโหดร้ายเป็นอะไรไปมากมายซึ่งไม่จริงเลยครับ พลเอกสงัดชะลออยู่แก้ไขไว้ ในปี 2519 ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร3 ปีถึง15 ปีเท่านั้นไม่ได้ประหารชีวิตเหมือนมาตรา201ผู้พิพากษาอัยการพนักงานสอบสวน รับสินบน ประหารชีวิต ในชวนหลีกภัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภา750 คน ทุจริตต่อหน้าที่ รับสินบน คนละ5 ล้านประหารชีวิตหมดนะ เรากลับไม่ค่อยพูดกัน นี่คือความเละเทะพาไขว้เขว ไอ้พวกอาจารย์มหาวิทยาลัยปัญญาอ่อนนะ ไม่ได้เป็นนักวิชาการแบบผมสักหน่อยก็เลยอวดรู้พออวดรู้มันเลยมาบอกว่า16 ล้านเสียงคือเสียงข้างมาก เป็นเสียง 50% ของคนที่มาใช้สิทธิ์มันจะบ้าแล้ว ผมเป็นประธานประชามติมาตั้งแต่อายุ30 ปีนู่น ตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พุทธศักราช 2457 กำนัน มีคนจะต้องมาไล่แก 1,000 คนจำนวนผู้ลงคะแนนไล่ คนมันลงคะแนนไล่420 คน คนลงคะแนนให้อยู่200 คน ผมให้คน200ชนะไอ้ทนายควายไม่รู้เรื่อง ร้องเรียนผมไม่ไล่ผมออกจากราชการหาว่าทุจริตต่อหน้าที่มึงจะบ้า เป็นเนติบัณฑิตมาได้ยังไงสวัสดีครับ